สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรื่องราวเหตุการณ์หมู่บ้านกกอก ก็มาสรุปทบทวนกันอีกครั้งนะครับสำหรับ แปด เหตุผลการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ในระยะเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วัน การเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณ วงศรีชา อายุ สาม ขวบ ซึ่งตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไปจนกระทั่งพบศพ จนถึงระยะเวลาล่วงเลยกว่า เจ็ด เดือน จากความคืบหน้าคดีครั้งล่าสุด ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพ บนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง ด้วย แปด เหตุผลประกอบด้วย หนึ่ง เส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟได้นั้นมีสี่เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่ ซึ่งมีเนินชันมากกว่า หกสิบ องศาขวางกั้น ในทุกเส้นทาง จากการสอบปากคำพ่อแม่ คนในบ้าน บอกน้องชมพู่ยังขึ้นบันไดที่บ้านไม่ถนัดทั้งที่มีความลาดชันเพียง สี่สิบห้า องศาเท่านั้น ดังนั้นการขึ้นภูด้วยตัวเองคงเป็นไปไม่ได้ สอง น้องชมพู่รับประทานข้าวไข่เจียวสามคำ น้ำส้มหนึ่งขวด เป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทาน มีพลังงานไม่เพียงพอต่อการเดินทางไปบนจุดพบศพ สาม ชาวบ้านที่มีประสบการณ์ยืนยันว่าเด็กสามขวบ จะปีนป่ายไปถึงได้เพียงแค่ชั้นที่สองของภูเหล็กไฟเท่านั้น แต่จุดที่พบศพน้องชมพู่อยู่สูงกว่านั้นมาก สี่ กรณีศึกษาการหลงป่าของนางทิมเชื้อคมตา ซึ่งพลัดหลงป่าในระยะทางที่ไกลกว่าน้องชมพู่สองเท่า แต่ชาวบ้านหาได้เจอภายในคืนเดียว ห้า การชันสูตร แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่า พัฒนาของเด็กอายุสามขวบนั้นไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ ณ จุดที่พบศพ กุมารแพทย์ยังชี้ชัดอีกว่า เด็กวัยนี้หากหลงทางจากบ้านประมาณ สองร้อย เมตร ยังคงเห็นบ้านตัวเองอยู่ และจะกลับมาบ้านได้ หก สภาพศพที่เปลือยกาย ซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่า น้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ เจ็ด พยานหลักฐานที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุ มีเส้นผมน้องชมพู่จำนวน สามสิบหก เส้น ถูกตัด หรือเฉือนด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น เนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถเฉือนเองได้ แปด พ่อแม่ คนในครอบครัว รู้นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่ว่ากลัวที่สูง กลัวที่มืด กลัวป่า กลัวสุนัข และกลัวสวนยาง โดยที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง และพ่อแม่ก็ไม่เคยพาไป แปดเหตุผลดังกล่าว จนมาถึงเวลาในขณะนี้ จะเข้าสู่เดือนที่เก้าแล้ว คดีก็ยังไม่จบ และยังไม่สามารถออกหมายจับได้ และนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ก็ถูกมรสุมรุมเร้ากับคดีต่างๆอีกสามคดี คือ หนึ่ง ครอบครองไม้หวงห้าม สอง ทำร้ายผู้สื่อข่าว สาม การก่อสร้างพญานาคบุกรุกที่ป่าสงวน และยังมีการร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ตำรวจ ปทส ดำเนินคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินอีก และที่สำคัญคือภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น จะมีการออกหมายจับเทวดากับนางฟ้า ตามข่าวที่นำเสนอได้หรือไม่ อย่างไรแล้ว เพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ผู้ชม ที่คอยติดตามคดีน้องชมพู่ ก็คงต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ และช่วงนี้ลุงพลก็ได้เก็บตัวปิดบ้าน ทำให้สภาพบรรยากาศตลาดน้อยค่อนข้างจะเงียบเหงา ยูทูบเบอร์ที่คอยติดตามวิถีชีวิตของลุงพลป้าแตน ก็ต้องหันไปทำคอนเทนต์อื่น ตามความถนัดของแต่ละช่อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ